ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ท่านผู้ฟัง คนบางคนได้รับการศึกษามาดีมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดสามารถรอบรู้สารพัดอย่างแต่เป็นที่น่าเสียดายที่เขาหลงงมงายอยู่กับทรัพย์สมบัติซึ่งเป็นของนอกกายเอาจริงเอาจังกับเงินเงินทองทองเอาเป็นเอาตายกับทรัพย์สมบัติบูชาเงินเป็นพระเจ้าตกเป็นทาสของความโลภหมดอิสรภาพทำงานหัวตากฟ้าหน้าตากฝนทนกรากกรำทำงานปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันพักผ่อนทั้งเสาร์อาทิตย์วันพระวันโกนวันหยุดราชการวันชดเชยเขาไม่หยุดไม่มีพักร้อนพักหนาวทำแต่งานงานงานจนบ้างานเพราะอยากได้เงินกลัวจนทำงานได้เงินเก็บเงินจนไม่รู้ว่าตัวเองมีเงินเท่าใดใจดำไม่ทำให้ตัวเองสบายมีความสุขแบบจอมปลอมเพียงแค่ว่าฉันมีเงินฉันเป็นคนเก่งฉันหาเงินเก่งเขาหารู้ไม่ว่าเขาหาเงินแทบล้มแทบตายแต่เขาไม่ได้ใช้เงินที่เขาหาไว้เขาจะไม่มีโอกาสเพราะคนพวกนี้อายุสั้นทรกรรมทรมานตัวเองเงินของเขาไม่ได้ช่วยให้เขามีอายุยืนตรงกันข้ามเงินนั่นแหละเป็นผู้บั่นทอนให้อายุเขาสั้นในขุตตกนิกายเถรคาถามีพระบาลีรับรองว่านาทีขมายุงละพเตทเนนะคนไม่ได้อายุยืนเพราะทรัพย์มีนายแพทย์คนหนึ่งเอาแต่หาเงินตรวจคนไข้รักษาคนไข้เก็บเงินฝากธนาคารมีเงินเป็นสิบสิบล้าน ตัวเองเป็นโรคหัวใจไม่รักษาตัวเองเที่ยวรักษาคนอื่นแล้ววันหนึ่งเขาก็หัวใจวายตายทิ้งเงินที่เขาหาไว้เป็นสิบสิบล้านบาทไว้โดยที่เขาไม่ได้ใช้เลยตรงกันข้ามคนจนๆอยู่บ้านนอกไม่มีเงินแต่ก็ไม่อดตายเขามีวันพักผ่อนวันพระไปวัดเพื่อนบ้านตายไปช่วยงานศพมีเวลาไปพบปะสังสรรค์กับชาวบ้านในงานทอดผ้าป่าถวายกฐินแต่งงานเขาไม่เป็นโรคประสาทไม่เป็นโรคหัวใจอายุยืนแข็งแรงมีความสุขกายสุขใจอยู่กับท้องไร่ท้องนาจิตใจไม่สกปรกไม่ตกเป็นทาสของเงินเขามีอิสระเวลาตายเขาก็ตายอย่างมีความสุขเพราะไม่มีห่วงไม่มีข้อผูกพันใดๆใจสะอาดบริสุทธิ์โดยธรรมชาติแท้ๆฉะนั้นขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางพระศาสนาเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ